จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน วันนี้เรามาพบกับผมครับปูน เอส ดับเบิลยู เอ็น นะผมมาอยู่ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะผมมีรถให้ท่านเลือกมากกว่า สามสิบ คันนะผม ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะผมนะ เรามาอยู่กับเจ้าคันนี้นะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบเจ็ด นะผมนะปี สองพันสิบเจ็ด นะสีแดงๆนะผมเท่ๆกันไปเลยปกติคันนี้ผมขายอยู่เพียง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทราคานี้ผมไม่ขายผมขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาดูกัน มาดูที่ตัวหน้ารถนะผม ตัวหน้ารถคันนี้นะ ไฟหน้านะผมจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าทรง T-shape นะตัว T นะครับผม สวยๆไปเลย คันนี้ที่สำคัญนะชุดแต่งรอบคันนะผมนี่สปอยเลอร์นี่รอบคันกันไปเลยทีเดียวนะ มาดูข้างรถกันดีกว่า ที่ตัวข้างรถนะผมนี่เห็นเลยว่ากระจกมองข้างนะมีไฟเลี้ยวติดมาแล้วนะผม แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะผมแล้วก็ตัดด้วย พลาสติกดำข้างล่างนะคันนี้จัดทรงรองล้อมาให้เรียบร้อยแล้วมาดูกันเลย คันนี้ผมให้ไปเลยแม็กใหม่ยางใหม่นะสวยๆกันเลยนะผมนี่สวยๆกันเลย อ่าไม่โม้ไม่โม้นะผม มา ดู ตรงนี้กันดีกว่า ดูซิว่ารถคันนี้โดนมาหรือเปล่านะ นี่มาดูเม็ดอาร์คนี่ เรียงตัวสวยงามนะผมนี่ หน้าคมๆกันเลยเรียงตัวกันสวยงามมากคันนี้ สุวรรณโณออโต้คาร์นะผม ชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่ไม่มีเด็ดขาดนะผมที่สุวรรณโณออโต้คาร์รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมมา ถ้ามาดูถ้าเราดูแล้วเราก็ต้องดูให้ครบทุกคันนะผมนี่ ทุกบานผู้ผิดทุกบาน นะ สวยกันไปเลย สีแดงแรงฤทธิ์นะผม มาเดี๋ยวมาที่ตัวบันท้ายรถกันดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดขึ้นมาครับ นี่นะผม ข้างหลังนี่กว้างมากๆเลยนะนี่ให้ดูกันเลยข้างหลังกว้างจริง จะไปเที่ยวนะผม ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะขนของได้สบายๆนะผมกระเป๋าเดินทงกระเป๋าเดินทางนะของฟงของฝากนะผมได้เต็มคันรถกันเลยทีเดียวนะผมกับกับเจ้าคันนี้นะ คันนี้มีไหมเอ่ย ยางอะไหล่มีพร้อมนะ นี่ครับมีครบทุกอย่างนะคันนี้ อันนี้สวยจริง นี่ครับผมไฟท้ายนะได้เป็น แอล อี ดี มาแล้ว ไฟท้าย แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆกันไปเลย นี่สเกิร์ตนะผมข้างหลังก็ยังมีนะเพราะมันเป็นสเกิร์ตรอบคันนะผมมา ดูแล้วก็ต้องดูให้ครบนะผม นะทั้งสี่บานกันไปเลย นี่ ดูครับเม็ด นี่รอยมาร์กยังอยู่เหมือนกัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ อันนี้สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อืมแน่นอันนี้แน่นนะ เดิมๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าไป ดูซิว่าออปชั่นอะไรมันเจ๋งมั่ง ออปชั่นของเจ้าตัวนี้ผมจะเจ๋งขนาดไหนมาดูกัน เออ นี่นะ สตาร์ทเลยแล้วกันร้อน สวยครับผมคันนี้ นะกระจกนะครับผมเป็นกระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วคันนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนี่ครับผมกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกัน คันนี้นะผมเลขไมล์โคตรเด็ด เก้าหมื่น กิโลเองนี่ดูเลย เลขไมล์ยังเด็ด เก้าหมื่น โลนะผม โหเด็ดกว่านี้มีอีกแล้วผมบอกเลยนะคันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะผมนี่หมุนง่ายสบายมือนะคันนี้ มี เอส อาร์ เอส Airbag สองลูกนะผมที่พวงมาลัยหนึ่งลูกนะผมและที่ข้างๆคนขับอีกหนึ่งลูกกันไปเลยทีเดียวคันนี้แถมกล้องหน้ารถนะผมจะเฉี่ยวจะชนมาดูตรงนี้ได้เลยนี่เรามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะผม คันนี้ฟังอะไรได้บ้าง ซี ดี ก็ฟังได้นะ มา เข้ามากันเลยเข้ามาเข้ามา คันนี้นี่นะคอนโซลกลาง ซี ดี ฟังได้เหมือนเดิมนะผม ยู เอส บี ฟังได้ เอ ยู เอ็กซ์ มีให้เพียบพร้อมนะผมแอร์เป็นแอร์ปรับนี่ครับผมปรับมือนะ อ่าแอร์เป็นนวลแต่เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับผมสวยๆกันไปเลยเกียร์ออโต้ นี่ครับผมเบาะนะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะผมทรงๆกำมะหยี่แล้วก็มีลายกราฟิกนิดหน่อยนะคันนี้ คันนี้นะเดี๋ยวไม่เชื่อกันว่าผมขายจริงๆอ่ะสี่สองห้าจริงๆเห็นไหม เห็นปะสี่สองห้านะผมลดไปเลย วันนี้ขอเป็นป๋าหน่อย ขายไปเลยสามเก้าเก้านะผม ราคาก็ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ไปเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่า มาที่ตัวสำคัญของรถทุกคันนะคือห้องเครื่องนั่นเอง ฝนตกแล้วเดี๋ยวรีบรีวิวกันหน่อยนะนี่ นี่ครับผมนี่ทรงเดิมมาเลยทรงเดิมมาเลยนะ นี่นะผมแก้มข้างมาดูแก้มข้างรอยน็อตไม่มีขันนะผมนี่ นะดูเลยนี่ดูตรงนี้ด้วยเห็นไหม ไม่ขันนะผมทรงเดิมเลย ดูดูดูไล่มาไล่มาเลยไล่มา ขาหน้านะผมนี่สวยมาก คันนี้ผมรับประกันไม่โดนแน่นอนนะผม อ่าแก้มข้างอีกฝั่งนะ รอยขันไม่มีแม้แต่รอยเดียวนะผม เครื่องเป็นเครื่องอะไรมาดูกันมาเครื่องเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะผมสวยมาก นี่แผงฉนวนกันความร้อนนะผมดูดีปกติเลย นะ มาเดี๋ยวเรามาสรุปราคาคันนี้กันดีกว่าฝนตกแล้วฝนตกแล้ว เดี๋ยวไม่ทัน กับเจ้าคันนี้นะผม Toyota Vios นะผมนะ หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบเจ็ด ปกติขาย สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ผมไม่ขายผม ผมขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพียงดูคลิปนี้จบนะผมนะเข้ามาซื้อได้เลย แต่ถ้าเป็นลูกค้าวอล์กนะผมไม่ได้ดูคลิปนี้ ขายราคาเดิมนะ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าดูคลิปนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปเลยนะผม พร้อมกล้องหน้ารถนะผม สเกิร์ตรอบคันนะ ยางแม็กนะผม ยางใหม่ ล้อใหม่ ยางใหม่นะผม สวยมันมากเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ ใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หรืออีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ แล้วบอกว่าดูคลิป วีออส สีแดงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้ส่วนลดไปเลยเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับวันนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจไม่ไม่สะดวกโทรเบอร์นะผม ก็ผมจะแนบลิงก์ไลน์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ รถสวยๆ จากสุวรรณโณออโต้คาร์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ